ตอนแรกแค่คืบเดียว เนี่ยแค่นิ้วเดียวเนี่ยตอนแรกมันจะมีอยู่ช่วงนี้ แล้วก็ลึกด้วยนะช่วงเนี้ย
ใช่
ตอนแรกจะลึกด้วยช่วงเนี้ย ลึกด้วย ไม่เห็นแถบนี้เลย ไม่เห็นจากนี่ขึ้นไปเลย
เพราะมันเป็นไงตุงไง
ไม่เห็นเลยแต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มเห็นแล้ว
มันตุงเป็นเต่า
แต่ถ้าอีกทีนึงตรงนี้ก็จะเห็นหมด คือว่ามันกระดูกทับสันหลังเราแล้วไง พังผืดเกาะสันหลังเราหมดแล้วไง เนี่ย ตอนแรกมีแค่นี้เห็นอยู่แค่ ป้าก็น่าจะรู้นะมันมีอยู่แค่นี้ <laughs> แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เห็นแบบนี้นะ ไม่ได้เห็นเป็นลูกๆอย่างนี้นะ นี่มันคลายมันหย่อนแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ถึงได้ว่าไงว่า
เห็นไหมเนี่ย
ให้ไปสอนลูกศิษย์ได้นะเพราะมันเป็น
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เพราะเราก็จะชอบตรงนี้อยู่แล้ว
เพราะว่าถามว่าลูกศิษย์หนูมีไหมมีลูกศิษย์หนู
ถ้าเป็นวิทยาทานได้
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ
ให้เป็นวิทยาทานได้
้ พูด
แต่คุณต้องซื่อตรงกับอาชีพของคุณแค่นั้นพอ
อธิบายให้ฟังได้เลย ใช่ใช่ โอ้จริงๆนะ ตอนแรกตรงเนี้ย ด้านไปหมดไม่เป็นอย่างนี้นะป้า เนี่ย แต่ตรงนี้เห็นหมดแล้วเนี่ย ดูสิเนี่ย โอ้ยืดไปเยอะเลย
ที่บอกว่าตรงนี้ไหวนะไหวไหมไหวไหวค่ะไหวค่ะไหวค่ะไหวจนสั่น
โอ้ <laughs> โอ้ ปกติตอนแรกไม่มีแถบเนี้ยไม่มีมีอยู่แค่นิ้วเดียว
ไหว ที่ป้าสั่น ดึกๆๆนะ
<laughs> เดี๋ยว
นี่มันหลุดแล้ว
หันมาก่อนหันมาก่อน
คือมันเจ็บอ่ะมันเจ็บมันเจ็บ
ตอนแรกไม่เป็นอย่างนี้เลยตอนแรกเห็นแค่นิ้วเดียวเนี่ย เห็นแค่นิ้วเดียวจริงๆตรงเนี้ย แล้วก็ไม่ได้ แล้วก็ลึกด้วยนะ อันนี้มันตื้นขึ้นมาแล้ว เนี่ย
แต่คุณอย่าคิดว่ามันไม่ก่ออีกเหรอก็
ดูสิเนี่ย มี
เดี๋ยวมันก็ก่อใหม่
ไม่คือ เกาะอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าได้อีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย คลายเลย คลายหมดเลย
แต่ตรงนี้มัน